ครับซึมซับซึมซับครับผม
ซึมซับเหมือนหยิบเงินมาไงไม่รู้
นะครับก็ ก็ ขอบคุณพี่แม็กครับผมขอบคุณที่แบบว่า เหมือนอยู่ข้างๆน้องนัทตลอดเลยแบบว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรแบบมีปัญหาอะไรพี่แม็กก็จะคอยอยู่ข้างๆนัทครับแบบเวลาเห็นนัทวันไหนนัทนอยหรือวันไหนนัทเครียดอะไรแปลกๆพี่แม็กก็จะเป็นคนแรกๆเลยที่แบบรู้แบบรู้ว่านัทอาการไม่ปกติอาการ แบบ แบบว่ารู้สึกไม่ปกติอะไรเงี้ยครับพี่แม็กก็จะเป็นคนที่ เข้ามาแบบ take care นัทคนแรกๆตลอดในทุกๆเรื่องเลยก็ อยากจะขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็
ครับ
ก็ ขอบคุณที่เดินร่วมทางกันมาตลอดนะครับผมขอบคุณที่เชื่อใจนัทให้นัทเป็น partner ของพี่แม็กครับนัทก็ดีใจมากๆที่ที่นัทกับพี่แม็กได้เป็น partner กันได้ทำงานด้วยกันได้แบบฝ่าฟันอะไรหลายๆอย่างไปด้วยด้วยกัน <laughs> ไปด้วยด้วยกันครับ ก็ใช่ครับก็กี่ปีก็รักพี่แม็กเหมือนเดิม
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
มีความหมายมากๆครับ
อ่ะคุณแม็กครับก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดนะฮะ
ฮะ
ให้คุณแม็ก ก่อนที่คุณจะต้องไปเตรียมตัวในการ